เบนซ์เรซซิ่งเผยเหตุผลที่ต้องเลิกกับแพท ณปภา เจ้าตัวยอมรับยังคงมีความรักให้อยู่เสมอ และแพทไม่เคยรับรู้เหตุผลนี้ เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเบนซ์เรซซิ่งหรือเบนซ์อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช อดีตสามีของนักแสดงสาว แพท ณปภา ซึ่งเบนซ์ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการคลับ Friday Show และได้เปิดเผยเรื่องราวความรักและเหตุผลของการเลิกรา ที่แม้แต่ตัวของสาวแพทก็ยังไม่เคยรู้ เบนซ์เรซซิ่งได้เล่าถึงเรื่องราวที่ตัดสินใจบอกเลิกว่า ไม่เคยพูด ไม่เคยบอกแม้แต่ตัวแพทเองก็ยังไม่เคยรู้ ช่วงเวลาที่ผมอยู่ข้างในผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อหรือหน้าที่ของสามี ในวันนั้นพูดได้เลยเต็มปากว่าเรายังรักเขาอยู่ แต่ที่ต้องตัดสินใจถอยออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนั้นก็เพราะว่า ถ้าหากผมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆ ผมไม่รู้ว่าผมต้องติดกี่ปี ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปติดข้างใน เขาก็ต้องมานั่งรอเราแล้วเขาจะอยู่ได้ไหมผมต้องการให้เขาเดินหน้าต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยพูด และไม่เคยบอกเขาเลย ซึ่งเรื่องดังกล่าว เบนซ์ยอมรับว่าเขาเป็นคนคิดเองและไม่เคยบอกใคร เบนซ์เรซซิ่งยังเล่าต่ออีกว่า ตอนที่น้องเรสคลอดใหม่ๆเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนั้นก็มีคดีเข้ามาแล้ว เราก็ช่วยเลี้ยงดูกันมาอย่างดี เพราะว่าเป็นลูกคนแรกและคนเดียวของเรา ทุกไม้ยมกคืนก่อนที่ผมจะเข้า ผมจะรู้กำหนดฝากครรภ์และผมจะมีเวลาอีกกี่วัน เราก็พยายามใช้เวลาอยู่กับลูกให้นานมากที่สุด บางทีกลางดึกเราก็ไปแอบกอดลูกนอนร้องไห้ หลังจากได้รับอิสรภาพกลับคืนมานั้น ก็ได้มีภาพร่วมเฟรมกัน3คนอย่างอบอุ่นของพ่อแม่ลูก เบนซ์ เรซซิ่ง แพท ณปภาและน้องเรซซิ่ง ออกมาให้ได้ชมและถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันในฐานะสามีภรรยาแล้ว แต่ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกต่อไป